สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นยกทรงเต็มตัวนะคะ ยกทรงเต็มตัวงานญี่ปุ่นนะคะ เป็นงานเกรด A มือสองนะคะ สภาพสวยมาก จะเป็นงาน จะเอามาลงวันนี้นะคะ ลูกค้าที่ชอบใส่แบบไม่ชอบใส่ bodysuit นะคะ ชอบใส่แบบแค่ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาเลือกซื้อไปใส่ได้นะ เดี๋ยววันนี้มีลง มีไม่มากประมาณสัก 30 กว่าตัวนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 38 คับดีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบว่า ค่อนข้างจะมีพุงนิดนึงก็อาจจะเผื่อไซส์สัก 1 เบอร์ได้นะ หรือว่าถ้าใส่เป็นไซส์พอดีก็มันก็จะกระชับเก็บพุงได้ดีมากนะคะ อย่างเราใส่ 38 ก็ใส่ 38 ก็ได้ใส่ 40 ก็ได้เนาะเผื่อพุงเรานิดนึง ถ้าบางท่านอาจจะมีพุงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองดูเนาะ แต่ถ้าเราแบบว่าไม่ได้ว่าพุงใหญ่มากมาย เราก็เลือกเป็นไซส์ปกติได้เลยนะ สวยแล้วตัวนี้ก็ อย่างตัวนี้ 300 บาทนะคะ งานมันมาแพงนะคะ แต่มันเป็นงานเกรด A นะคะ ซื้อมือหนึ่งเนี่ย ซื้อมือหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า 1,500 ขึ้นนะคะ สวยจริง ขนาดเสื้อในเดี๋ยวนี้วาโก้ตัวนิดเดียวก็เป็นพันแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นกางเกง long girdle นะคะ ลูกค้า เป็นกางเกง long girdle ไซส์ 76 นะคะ งานสภาพประมาณ 75-80 นะคะ สีดำ สีดำเป็นงานตัดป้ายนะคะ ลูกค้า เหลือ 1 ตัวนะคะ สีดำไซส์ 76 นะคะ สะโพกนะคะได้ถึง 38 39 อันนี้แม่ค้าประมาณสะโพกประมาณ 39 นะคะ แล้วก็เอวได้ถึงประมาณ 33 30 ก็ใส่ได้ 30 31 ก็ใส่ได้นะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบรัดมากขนาดไหน นี่นะคะ ใส่แล้วมันจะสูงขึ้นมาถึงนี้นะคะ ตัวนี้งานตัดป้าย 2,000 บาท สินค้ายังอยู่นะคะ เหลือแค่ 1 ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ งานตัดป้ายซัมมิต 2,000 บาท งานสภาพประมาณ 75-80% ค่ะ แต่ว่ายางยังดีโอเคสวยอยู่เลย สีดำนะคะ หายากนะคะ เหลือแค่ตัวเดียว ใส่แล้วยกก้นดีมากค่ะลูกค้า ใส่แล้วแบบว่าทำให้มีก้นขึ้นมาเลย โอเคค่ะ